สาเหตุที่พวกเราทั้งหลายนี่ เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะเนี่ย มาเกิด มาแก่ แล้วก็มาตาย เป็นอยู่อย่างนี้นะ เมื่อร่างกายนี้เขาแตกสลายไปแล้ว มันจะเหลือแต่จิตกับอาการของจิต จิตกับอาการของจิตนี้ เขาก็จะแสวงหาร่างกายใหม่ เมื่อได้ร่างกายใหม่นั้นมา ร่างกายใหม่นั้นก็อยู่ได้ไม่นาน จะเป็นร่างกายของสัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ใต้ดิน สัตว์ในอากาศ หรือจะแม้แต่เป็นมนุษย์เนี่ย ร่างกายเหล่านี้มันเป็นของใช้ชั่วคราว มันอยู่ได้ไม่นาน ตรงนี้พวกเราเข้าใจได้นะ พวกเรามาหลงอาศัยสิ่งที่อยู่ได้ไม่นาน พวกเราจะดูแลร่างกายนี้ดีแค่ไหน สุดท้ายร่างกายนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน ตรงนี้พวกเราเข้าใจได้นะ แล้วพอร่างกายนี้แก่ พวกเราก็ทุกข์ไปกับร่างกายนี้ถูกไหม เวลาร่างกายนี้เจ็บไข้ได้ป่วย พวกเราก็ทุกข์วุ่นวายไปกับร่างกายนี้ถูกไหม เวลาร่างกายนี้หยุดทำงาน พวกเราก็โหยหาร่างกาย จิตของพวกเรานี้ ตราบใดก็ตามที่เขายังไม่รู้จักตัวเขาเอง เขาจะยังคงอาศัยอาการและก็อาศัยร่างกายเสมอ จิตมันจะแสวงหาร่างกายไม่จบไม่สิ้นเลย รู้ไหมว่าพวกเราเคยเกิดมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ในอากาศ หรือแม้แต่เป็นมนุษย์ พวกเราเคยเกิดมาเป็นสิ่งเหล่านี้หมด แต่พวกเราแค่ไม่สามารถที่จะย้อนอดีตไปเห็นได้แค่นั้นเอง พวกเราเปลี่ยนภาชนะร่างกายใหม่เหมือนกับปูเสฉวนเลย เปลี่ยนเปลือกหอยใหม่แล้วก็ไปหาเปลือกหอยใหม่ พอได้เปลือกหอยใหม่สักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนเปลือกหอยนี้ไป ไปหาเปลือกอันใหม่อีก เปลี่ยนภาชนะไปเรื่อยเลย พวกเรามาแสวงหาอะไรกัน พวกเราเคยถามตัวเองไหม ว่าพวกเรามาแสวงหาอะไรกัน พวกเราก็รู้นี่ว่าร่างกายนี้เกิดมาเพื่อมาแก่มาเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็สุดท้ายก็ตาย ถูกไหม ร่างกายของทุกคนบนโลกวันนี้เกิดมาเพื่อมาเจ็บไข้ได้ป่วย มาแก่แล้วก็ตายไป ถูกไหม สรุปแล้วพวกเรามาหาอะไรกัน พวกเรารู้ไหมว่า จิตของพวกเราเนี่ย เขาแค่มาหลงมาอาศัยอาการ เขาแค่ไม่รู้ว่าเขาคือธาตุบริสุทธิ์ เขาแค่มาอาศัยอาการ เป็นเสียง เป็นภาพ เป็นอารมณ์ เป็นอาการรู้นี้ เพื่อจะมาเรียนรู้ตัวเองแค่นั้นเอง ตราบใดก็ตามที่จิตอันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ของพวกเรานี้ ไม่รู้จักตัวเอง เราไปหลงยึดว่าอาการนี้เป็นเรา เราไปหลงยึดว่าร่างกายนี้เป็นเรา แท้ที่จริงแล้วมันไม่เคยมีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มันไม่เคยมีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ พวกเราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ไหม พวกเราว่าจิตนี่มันมีเพศไหม จิตมันมีเพศชายเพศหญิงไม่ได้นะ จิตมันไม่เคยเกิด จิตไม่เคยดับ เหมือนความว่างเปล่าใสๆ ในอนันตจักรวาล ลบทุกอย่างทิ้งให้หมด มันจะเหลือแต่ความว่างเปล่าใสๆ อยู่ ไอ้ความว่างเปล่าใสๆ นี่แหละ นี่คืออุปมาคือจิตเรา จิตเราคือธาตุว่างเปล่าใสๆ เป็นธาตุที่มีชีวิตที่มันใสมาก มันสร้างอาการขึ้นมาเป็นเครื่องมือไว้ปรุงแต่งเรียนรู้ เหมือนเราใส่ชุดประดาน้ำเพื่อจะลงไปเรียนรู้ในน้ำ แต่เราไม่ได้ต้องการชุดนี้นะ เราต้องการไปเห็นเรื่องราวในน้ำ เมื่อเราได้เห็นแล้วเราก็ขึ้นมาเหนือน้ำ เราก็ถอดชุดนี้ทิ้งไป เพราะชุดนี้เป็นเพียงเครื่องมือ เหมือนกันเสียงเนี่ย มันก็เป็นเพียงเครื่องมือ มโนภาพที่เรานึกเป็นเพียงเครื่องมือ อารมณ์ที่ปรากฏนี่เป็นเพียงเครื่องมือ อาการที่รับรู้อยู่นี้มันก็เป็นเพียงเครื่องมือ ทั้งหมดนี้เขาทำงานของเขาเอง ประเด็นก็คือว่าพวกเรามาหลงเครื่องมือ พวกเรามาหลงยึดเสียงนี้ มโนภาพ อารมณ์ อาการรู้ แล้วก็ปรุงแต่งถือครองว่านี่คือร่างกายเรา เราเป็นชายเป็นหญิง รู้ไหมว่าจิตเขาเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เขาเป็นชายเป็นหญิงไม่ได้ เขาเป็นคนก็ไม่ได้ด้วย ตรงนี้ใครเข้าใจได้ ถือว่าดีมาก ทีนี้เมื่อพวกเราจับประเด็นได้ว่า อ๋อ เมื่อร่างกายนี้ตายไปนะ สมมติว่ามันแก่มันเจ็บแล้วมันก็ตายนะ จิตพวกเราซึ่งยังอาศัยอาการนี้อยู่ ห่อหุ้มตัวเองด้วยนะ ถ้าอาจารย์จะบอกว่า ไอ้ฟองสบู่ พวกเราลองนึกภาพว่าเราเป่าฟองสบู่นะ ในความว่างเปล่าที่อยู่ข้างในฟองสบู่นั้น อุปมานี่คือจิต จิตคือธาตุที่ว่างเปล่าใสๆ ที่อยู่ในฟองสบู่นั้น ส่วนเยื่อใสๆ ที่ห่อหุ้มตัวเองอยู่นี้ นี่คืออาการ ไอ้ตรงนี้แหละจิตมันสร้างไอ้เยื่อตัวนี้ขึ้นมา อันนี้อุปมาให้เห็นแบบนี้นะ เพื่อจะได้นึกภาพตามได้นะ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องแบบนี้นะ แต่ต้องอุปมา ไม่งั้นพวกเราจะไม่สามารถนึกภาพได้ เพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยมันพ้นออกจากภาษา มันไม่มีภาษาตรงเนี้ย อาจารย์อุปมาแล้วว่า เพื่อลองลบร่างกายนี้ทิ้งไป ลบเสียงนี้ ภาพที่เรานึก อารมณ์ที่ปรากฏ อาการรับรู้นี้ ลบทิ้งให้หมดเลย มันจะเหลือแต่จิตอันเป็นธาตุว่างเปล่าใสๆ อยู่ แต่จิตตัวนี้มันยังไม่มีปัญญานะ จนกว่าธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้จะมาเห็นว่าตัวเองเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ แล้วเห็นอาการที่อาศัยอยู่เนี่ย เห็นเครื่องมือเหล่านี้ที่เป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์อาการรู้เนี่ย เห็นเครื่องมือเหล่านี้ว่าเครื่องมือเหล่านี้ไม่ใช่เรา ถ้าพวกเราเห็นว่าเครื่องมือเหล่านี้ไม่ใช่เรา แล้วทำไมพวกเราถึงไปอาศัยมันนะ ถ้าพวกเราเพียงแต่สังเกตนะ อุปมา เพียงแต่พวกเราสังเกต เรานั่งเล่นอยู่หน้าระเบียงบ้าน นั่งเล่นอยู่หน้าระเบียงบ้าน ทีนี้ก็มีเสียงตุ๊กแก <laughs> เสียงตุ๊กแกมันร้องดังๆ เลยอยู่ใกล้ๆ เรา ตุ๊กแกดังลั่นเลย เราก็โอ้โห ตกใจ ขณะที่เรารับรู้ถึงเสียงเนี่ย ตุ๊กแกเนี่ย ขณะที่รับรู้อยู่เนี่ย ถ้าเรารู้สึกตัวขึ้นมาว่า เอ้า เฮ้ย มันรู้ของมันเอง ขณะที่รู้สึกตัวขึ้นมากึก เรารู้ว่าที่รู้อยู่นี้ เขารู้ของเขาเอง แล้วพวกเราจะเกิด อาการโพล่งในธรรมนี้ขึ้นมา พวกเราจะโพล่งน้ำตาแตกเลย พวกเราจะเห็นจิตของพวกเราอ่ะ มันหลุดออกมาจากอาการ ประเด็นคือ จิตของพวกเราเขาแค่ไม่รู้ว่าเขาเป็นธาตุบริสุทธิ์ เขาได้สร้างอาการขึ้นมาเป็นเครื่องมือ แล้วเขาก็ปรุงแต่งถือครองร่างกายต่อเป็นเครื่องมือ เมื่อธาตุบริสุทธิ์ของพวกเรา เขาได้ฟังธรรมะนี้ จับหลักประเด็นตรงนี้ให้ดี ที่พวกเราทุกข์กันเพราะพวกเราไปยึดไอ้ตัวเนี้ย ยึดไอ้ร่างกายนี้ ยึดไอ้อาการนี้ด้วย เมื่อธาตุบริสุทธิ์ไปยึดอาการเหล่านี้ ธาตุบริสุทธิ์จึงติดอยู่ในวัฏฏะแห่งการคิดปรุงแต่งนี้ แล้วพวกเราจึงได้ทุกข์อยู่ตลอดจนทุกวันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มาอาศัยอยู่ในร่างกาย ธรรมชาติของร่างกายนี้คือมันต้องหาอาหารมาเลี้ยงร่างกายนี้ ทีนี้ล่ะพวกเราตั้งแต่ตื่นยันหลับพวกเราจะวุ่นวายอยู่กับการหาอาหารมาเลี้ยงร่างกายนี้ แสดงให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นนายเรา เราเป็นบ่าว เราเป็นคนรับใช้มัน อาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่า พวกเราคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุต้นกำเนิด มีร่างกายเป็นเพียงเครื่องมือ เขาไม่ใช่เจ้านายเรานะ ร่างกายเนี่ยมันเกิดมาเพื่อมาแก่มาเจ็บมาแตกสลาย มันไม่ใช่เจ้านายเรา จะว่าไปร่างกายนี่เป็นเพียงผู้รับใช้เรา ถ้าเราเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราแล้วเมื่อไหร่นั้น เราก็จะไม่ทุกข์กับร่างกายแล้วทีนี้ ประเด็นมันง่ายๆตรงนี้ ร่างกายนี้ อ่ะ พวกเราลองดู ขาเนี่ย ข้างซ้าย มันมีอะไรมาบอกว่านี่คือขาข้างซ้าย ถามหน่อย เสียงนี้ถูกไหม เสียงที่พวกเราพูดอยู่ตอนนี้ เสียงนี้พูดว่า นี่ไงขาซ้าย เสียงนี้พูดว่า นี่ไงขาขวา อาศัยเสียงนี้พูดนะ ประเด็นก็คือว่า ไอ้ขาเนี่ยมันไม่ได้พูดว่ามันเป็นขา มันไม่ได้พูดว่าเป็นขาซ้ายขาขวา ประเด็นตรงนี้พวกเราเข้าใจได้ พวกเราจะ โพล่งน้ำตาแตก จิตเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากอาการนี้ได้ ก็ต่อเมื่อธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์หรือจิตของเราเนี่ย ได้เห็นอาการว่ามันไม่ใช่เรา หมายความว่าถ้าพวกเราเพียงแต่สังเกตอยู่ข้างใน สังเกตอยู่ข้างในนะ เราเห็นไหมว่าเสียงที่อาจารย์พูดอยู่นี้ มันกำลังกระทบอยู่ที่จิตของพวกเรา มันกระทบอยู่ในพื้นที่ว่างๆ พวกเราเห็นได้ไหม จิตเราเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ จิตของพวกเรานี้เขามาอาศัยอาการ เพื่อเป็นเครื่องมือเรียนรู้ แต่อาการนี้ไม่ใช่เรา เสียงที่พูดนี้ไม่ใช่เรา ภาพที่นึกไม่ใช่เรา อารมณ์ที่ปรากฏไม่ใช่เรา ที่รู้อยู่นี้ไม่ใช่เรา ทั้งหมดนี้เป็นเพียงอาการ ความรู้แบบนี้แหละ ที่พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน พวกเราเกิดมา มาหลงอาศัยร่างกายนี้ แล้วพวกเราก็ดิ้นรนตั้งแต่ตื่นยันหลับเพื่อจะหาอาหารมาเลี้ยงร่างกายนี้ วุ่นวายอยู่กับการหาวัตถุธาตุเพื่อมาเลี้ยงมาดูแลร่างกายนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ทุกครั้งที่พวกเราเกิด พอร่างกายนี้ตายไป เราไปเกิดใหม่ อุปมาว่าไปเกิดเป็นปลา เป็นปู เป็นไก่ เป็นหมู เป็นนก <laughs> พวกเราเกิดมาเป็นทุกอย่างเลย อย่าลืมนะ พอร่างกายนี้แตกสลายไป จิตมันจะไปหาร่างกายใหม่ จะไปได้ร่างกายไหนขึ้นอยู่กับพวกเราชอบปรุงแต่งแบบไหน เมื่อพวกเราไปได้ร่างกายใหม่ ร่างกายนั้นก็อยู่ได้ไม่นานอีก พวกเราได้ สมมติว่าได้เป็นสัตว์น้ำ เป็นปลาหมึก สมมติว่าเราไปเกิดเป็นปลาหมึกนะ ปลาหมึกก็ทำหน้าที่หากิน แล้วก็หาที่มุงบังป้องกันตัวเอง ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เลย ถูกไหม ปลาหมึกตั้งแต่เกิดมาจนหมดอายุขัย โดนเขาจับไปกิน ปลาหมึกนี่หากินตลอดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดมาเพื่ออะไร แต่รู้แค่ว่าต้องกิน พออิ่มแล้วก็พัก หาที่หลบเร้น พอตื่นขึ้นมาหากินใหม่ ไม่ต่างอะไรกับพวกเราเลยถูกไหม ทีนี้เราไปเกิดเป็นสัตว์บก มาเกิดเป็นไก่ ตั้งแต่เกิดมาออกจากไข่จนถึงโดนเขาเอาไปปาดก็ดี <laughs> หรือหมดอายุก็ดี ตายตอนไหนไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าช่วงชีวิตของไก่ตัวนี้ ตื่นขึ้นมาหากิน ทั้งวันหากินอิ่มแล้วก็นอน แล้วก็หากินอิ่มแล้วก็นอน เป็นอยู่แค่นี้ แล้วพอร่างกายนี้ของไก่ตัวนี้ตายไป ไปเกิดเป็นสัตว์ปีกเป็นนก เอา ตั้งแต่ตื่นจนหลับเข้าลูปเดิมเลยคือหากิน เป็นอยู่อย่างนี้มาโดยตลอด สมมุติผ่านมาเนิ่นนาน เป็นมาหมดทุกอย่างแล้ว เป็นไส้เดือน เป็นกิ้งกือ <laughs> เป็นนกแก้ว นกเอี้ยง นกขุนทอง เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสัตว์น้ำ เป็นสัตว์ใต้ดิน เป็นมาหมดทุกอย่าง ทุกครั้งที่ได้ร่างกายมา พวกเราต้องเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่เสมอ มันจะเป็นอย่างนี้เสมอ นี่คือกฎของร่างกายนี้ เมื่อจิตอันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ยังไม่รู้จักตัวเอง จิตอันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ก็เกาะก็อาศัยเสียงนี้ ภาพที่นึกนี้ อารมณ์ที่ปรากฏนี้ อาการที่รู้นี้ อาศัยสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์พูดอยู่ตอนนี้ เมื่อจิตที่ไม่รู้ธรรมชาติของตัวเองเนี่ย ได้มาอาศัยเครื่องมือนี้ ทีนี้ก็อาศัยมันไปอย่างเงี้ย ติดอยู่ในโลกแห่งการคิดปรุงแต่ง จิตอันเป็นธาตุบริสุทธิ์กลับติดอยู่ในโลกแห่งความคิดปรุงแต่ง แล้วความคิดปรุงแต่งนี้ก็บอกว่านี่คือร่างกายเรา นี่คือแขนซ้ายแขนขวา ขาซ้ายขาขวา ทั้งที่ไอ้ก้อนนี้เขาไม่ได้พูดว่าเป็นของของใคร เพราะเขาเกิดมาเพื่อมาแก่มาเจ็บแล้วก็ตาย ร่างกายนี้เขาทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ของเขาอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือว่าพวกเรากลับมาเชื่อว่าเราเป็นไอ้ก้อนร่างกายเนี่ย ถ้ามันเป็นก้อนร่างกายของเราจริง เราก็ต้องบอกมันไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย บอกมันได้ถูกไหม ทำไมบอกไม่ได้ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ของของเราและไม่ใช่ของของใครด้วยถูกไหม ร่างกายนี้เป็นของธรรมชาติ เสียงนี้ก็เป็นของของธรรมชาติ มโนภาพก็เป็นของของธรรมชาติ อารมณ์ทั้งหลายก็เป็นของของธรรมชาติ ที่รู้อยู่นี้ก็เป็นของของธรรมชาติ ประเด็นคือเราอยู่ไหน <laughs> ไม่เห็นมีเราเลย เห็นไหม ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราอยู่ไหน ให้จิตตอบนะ ให้จิตเขาตอบเอง พวกเราฟังธรรมะอาจารย์มากๆ ประเด็นคือตรงนี้ ฟังมากๆ แล้วบอกกับตัวเอง พวกเราทุกคนบอกกับตัวเองเลย บอกกับจิตตัวเองซะว่า นับแต่นี้ สัจจะนี้ให้มันเป็นตามสัจจะนะ ตั้งแล้วให้ทำตามสัจจะ ประเด็นมันมีแค่นี้เลย เมื่อพวกเราตั้งขึ้นมาว่า นับแต่นี้จะฟังธรรมะนี้ จนกว่าจะสิ้นลม แล้วพวกเราตั้งว่า นับแต่นี้จะสังเกตอยู่ข้างใน จะสังเกตเห็นเสียง เห็นภาพ เห็นอารมณ์ เห็นอาการที่รู้อยู่ตอนนี้ จะเห็นอาการเหล่านี้ให้ได้ว่ามันไม่ใช่เรา จะเห็นให้ได้ว่ามันเป็นอาการของธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่มีใครเป็นเจ้าของอาการนี้ พวกเราเมื่อได้ตั้งสัจจะแบบนี้แล้ว จะไม่โง่ยึดไอ้เสียงนี้ ไม่โง่ยึดมโนภาพนี้ ไม่โง่ยึดอารมณ์นี้ ไม่โง่ยึดอาการที่รู้อยู่นี้ ไม่โง่ยึดมันเลย เมื่อพวกเราไม่โง่ยึดอาการเหล่านี้ มันก็จะเหลือแต่ความว่างเปล่า โล่งโปร่งเบาสบายละทีเนี้ย ไอ้ประเด็นตรงนี้แหละ พวกเราเข้าใจได้ พวกเราโล่งเลย พวกเราจะโล่งแล้วจิตพวกเรามันจะหลุดออกมาจากอาการนี้ทันที ตอนนี้จิตพวกเรากำลังเกาะอาการนี้อยู่ เนี่ยมันเกาะเสียงอยู่ เกาะมโนภาพ เกาะอารมณ์ เกาะอาการรู้อยู่นี้ เมื่อพวกเราได้ตั้งสัจจะฟังธรรมะอาจารย์ พวกเราก็จะมีกำลังใจเต็มขึ้นมาแล้วว่า อ๋อ เราจะฟังธรรมะนี้ เราจะสังเกตอยู่ภายใน เห็นไอ้เสียงเนี่ย มโนภาพนี้ อารมณ์นี้ อาการรับรู้นี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เราจะไม่โง่ยึดอาการเหล่านี้เด็ดขาด เพราะเรายึดมันนี่แหละ เราถึงได้ทุกข์ไปกับมัน วุ่นวายไปกับมัน เราถึงได้เกิดไม่จบไม่สิ้น ต่อไปนี้จะไม่โง่ยึดอาการเหล่านี้เด็ดขาด เนี่ย เราฟังเทปธรรมะสากลนี้ของอาจารย์ ขอให้พวกเราแจ้งต่อความจริงนี้โดยฉับพลันทุกคน อ่ะ วันนี้ขอยุติไว้แค่นี้ ขอจบเพียงแค่นี้ ขอให้พวกเราทุกคนเลยได้แจ้งต่อธรรมชาติของตัวเองนี้ซะ โดยเร็วโดยฉับพลันเทอญ